เฮ้อสุดท้ายก็สะกดคำว่าชัยชนะเป็นกับเขาสักทีนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนปีศาจแดงบุกไปเยือนเทิร์ฟมัวร์ถิ่นของสโมสรเบิร์นลี่ย์นะคะ ซึ่งก็เก็บสามแต้มมาได้ตามความคาดหมายนะ แต่เอาตรงๆเลยนัดนี้เนี่ยแอดดูไปก็ขมิบก้นลุ้นตามไปด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ได้ประตูชัยจากบรูโน่ เฟร์นันเดสก็โอเคชนะได้สักทีนะคะ หลังจากที่ห่อเหี่ยวมาเกือบสามอาทิตย์นะคะ ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติกันได้สักทีนะ เมื่อคืนก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นสองเรื่องเลยวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยก็ชนะเกาหลีใต้ได้นะคะ รวมถึงปีศาจแดงก็ชนะเบิร์นลี่ย์ได้ด้วยนะ โอเค ทีนี้เรากลับเข้ามาเข้าเรื่องของเรากันเหมือนเดิมค่ะ แอดมินก็หาข่าวสารมาให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน หลักๆก็จะเป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมนั่นแหละ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงประจำวันในรอบเช้านี้ พร้อมๆกันได้เลยจ้า เรามาเริ่มต้นกับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากก่อนเลยก็แล้วกันนะคะว่า เมื่อคืนเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้าง ที่เพิ่งจะพาปีศาจแดงคว้าชัยชนะได้ หลังจากที่พ่ายแพ้มาสามเกมติดนะคะ ก็แน่นอนค่ะ เอริกเทนฮากกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย เกี่ยวกับผลงานการคุมทีมในซีซั่นนี้ ที่เริ่มต้นซีซั่นมาเนี่ยก็ย่ำแย่ซะเหลือเกิน แต่ก็ยังพอเข้าใจได้นะคะว่าหลักๆมันก็เป็นเพราะอาการบาดเจ็บของนักเตะนะ ซึ่งหลังเกมเมื่อคืนค่ะ เอริกเทนฮากก็ออกมาพูดประมาณว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าเราต้องการชัยชนะในนัดนี้ เรามีช่วงโปรแกรมยากมากๆในก่อนหน้านี้ เราเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่ง เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะแพ้เกมเหล่านั้น แต่วันนี้มันคือเกมที่เราจะต้องชนะ สปิริตของทีมการต่อสู้มันน่าประทับใจมากๆ นี่คือทีมที่เล่นเกมรุกทั้ง สิบเอ็ด คน แล้วก็เล่นเกมรับทั้ง สิบเอ็ด คน พวกเราเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีหลายสิ่งเกิดขึ้นและมันไม่เข้าทางเราเลย อย่างเช่นอาการบาดเจ็บและการตัดสินใจของผู้ตัดสิน อย่างในคืนนี้หากมีสิ่งใดที่มันเกิดขึ้น ทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับเราเอง เราจำเป็นจะต้องต่อสู้และหาจุดเปลี่ยนให้ได้ มันแสดงให้เห็นถึงห้องแต่งตัวที่มีน้ำหนึ่งอันเดียวกัน พวกเราจะต้องต่อสู้ด้วยกัน เอริกเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของจอห์นนี่ อีแวน นักเตะที่มีอายุมากที่สุดของทีม ที่เมื่อคืนเนี่ยได้ลงสนามตั้งแต่เริ่มเกมกันหน่อยดีกว่านะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง ก็สำหรับจอห์นนี่ อีแวน เมื่อคืนก็พลิกความคาดหมายนะคะ ได้ลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะพลิกความคาดหมายพอสมควรเลยแหละ เพราะอีแวนถือว่าเป็นแข้งตัวเลือกท้ายๆเลยก็ว่าได้นะคะ ในตำแหน่งกองหลังเนี่ย โดยเมื่อคืนเนี่ยหลังเกมมันก็มีสื่อสอบถามจอห์นนี่อีแวนด้วยว่าเขารู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาเป็นตัวจริงให้กับทัพปีศาจแดงอีกครั้ง จอห์นนี่อีแวนเขาก็ตอบประมาณว่าผมเนี่ยรักทุกๆวินาทีในสนามนะก่อนเกมผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยแทบอดใจรอไม่ไหวแล้วผมตื่นเต้นอย่างที่สุดตอนมาที่นี่ด้วยรถบัสเนี่ยผมก็ตื่นเต้นมันเป็นการเล่นสองร้อยนัดของผมกับยูไนเต็ดผมไม่คิดเลยว่าผมจะเล่นถึงในระดับนั้นได้มันเป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดในอาชีพของผมเลย ผมไม่คิดว่าผมจะได้มีโอกาสเข้าสู่ทีมและได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงผมได้รับมอบหมายและบทบาทให้เข้าสู่ทีมเพื่อที่จะทดแทนอาการบาดเจ็บของผู้เล่นบางคนแต่ในตอนนี้ผมได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจอห์นนี่อีแวนก็เปิดใจหลังเกมเอาไว้ประมาณนี้นะคะก็ไม่มีการเปิดเผยเอาไว้นะคะว่าเพราะอะไรทำไมเอริกเทนฮากเนี่ยถึงได้ตัดสินใจส่งอีแวนเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงนะคะแต่ก็ภาวนาว่าอย่าให้มีใครมีอาการบาดเจ็บรบกวนเลยก็แล้วกันนะเพราะที่เจ็บอยู่ณปัจจุบันนี้มันก็เยอะมากเพียงพอแล้ว ทีนี้มาต่อกันที่บรูโน่ เฟร์นันเดสหรือว่ากัปตันจอมโวยวายกันหน่อยดีกว่านะคะว่าหลังเกมเขารู้สึกยังไงบ้างบรูโน่ เฟร์นันเดสนะคะเมื่อคืนก็ได้รับบทบาทเป็นซูเปอร์ฮีโร่ให้กับปีศาจแดงนะคะเนื่องจากทำประตูชัยให้กับทีมนะแล้วก็จบกันไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งหลังเกมค่ะสื่อก็ได้สอบถามบรูโน่ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างล่ะกับการที่พวกคุณเนี่ยเพิ่งจะได้รับชัยชนะหลังจากที่พ่ายแพ้มาติดติดกันบรูโน่ก็บอกว่าก่อนอื่นเลยนะผมจะต้องขอชื่นชมลูกจ่ายของจอห์นนี่อีแวนเขาเนี่ยจ่ายบอลได้สวยมากๆผมรู้ว่าเขามีเทคนิคที่ดีกับการเล่นบอลด้วยสองเท้าและเขาก็จ่ายลูกนั้นมาได้ดีมากๆเบิร์นลี่เปิดพื้นที่ด้านข้างแล้วมันก็ยากในหลายๆครั้งที่จะสอดไปบริเวณนั้นและเราก็คว้าโอกาสได้เมื่อเรามีโอกาสเรารู้ว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากสักหน่อยแต่เราก็รู้ว่าเราสามารถจะ comeback กลับมาได้แน่นอนว่าฟอร์มการเล่นวันนี้มันไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดแต่สุดท้ายเราก็คว้าสามแต้มได้ซึ่งมันก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดบรูโน่ก็เปิดใจเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์รวมถึงบทสัมภาษณ์ของแฟนบอลปีศาจแดงที่อังกฤษกันหน่อยดีกว่านะคะเพราะเมื่อคืนนี้เนี่ยมันมีแฟนบอลปีศาจแดงคนหนึ่งได้ออกมาบอกว่าไม่คิดว่าในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ยจะมีสิบเอ็ดตัวจริงที่แย่แบบนี้นะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาทันทีที่มีการประกาศสิบเอ็ดตัวจริงออกมาเนี่ยทุกคนถึงกับอึ้งเลยนะว่าจอห์นนี่อีแวนได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะคะรวมถึงส่งสกอตแม็กโทมิเนนักเตะที่เกมล่าสุดเนี่ยแทบจะไม่วิ่งเลยนะคะแล้วก็มีฮันนิบาลเมดบี้ซึ่งก็เป็นอะคาเดมี่ของทีมลงสนาม โดยมันมีสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ได้ออกมาเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่า หลักๆมันก็น่าจะเป็นเพราะนักเตะหลายๆคนมีอาการบาดเจ็บ รวมถึงบางคนก็ไม่ฟิตนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ทางสื่อก็ได้เอาไมค์เนี่ยไปสอบถามแฟนบอลของปีศาจแดง ที่ได้เข้าไปชมเกมในเกมเมื่อคืนด้วยนะคะว่า พวกเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง กับการที่เห็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่มันออกมาเป็นแบบนี้ แฟนบอลคนแรกนะคะ เขาบอกว่ามันเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ เอาตรงๆผมอายมากๆ แฟนบอลอีกคนนึงนะคะ เขาก็บอกว่านี่เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตเลย บางคนนะคะ เขาก็บอกว่านี่เราอยู่ในปีไหนแล้ว เหมือนกับเราย้อนกลับไปปี สองพันสิบห้า เลย จอห์นนี่ อีแวนเป็นตัวจริงในปี สองพันยี่สิบสาม โอ้ my god หลักๆแฟนบอลเขาก็มีความคิดเห็นอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเอาตรงๆมันก็ไม่ใช่เฉพาะแฟนบอลที่อังกฤษนะคะ ตอนที่แอดมินเห็น สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ย แอดมินก็ถึงกับอ้าปากค้างเลยนะว่า เอ้าเฮ้ย ทำไมเอริกเทนฮากถึงได้ตัดสินใจเลือกจอห์นนี่ อีแวนเป็นตัวจริงล่ะ แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ ผิดคาด เมื่อคืนเนี่ย จอห์นนี่ อีแวนก็ทำผลงานได้ดีซะอย่างนั้น แต่ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ จอห์นนี่ อีแวนก็เป็นหนึ่งในนักเตะของปีศาจแดง ที่ทำผลงานได้เดี๋ยวดีบ้าง เดี๋ยวก็ไม่ดีบ้างนะคะ วันนี้เขาทำผลงานดีก็ต้องชื่นชมกันนะคะ แต่เอาตรงๆในหลังจากนี้เนี่ย แอดมินก็อยากจะให้นักเตะกองหลังตัวหลักๆนั้น กลับมาลงสนามกันดีกว่านะคะ จอห์นนี่ อีแวนน่าจะไม่ไหวในแบบระยะยาวนะคะ ทีนี้เราวนกลับมาที่บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากกันอีกสักหน่อยนะคะว่า เพราะอะไรทำไมเขาถึงได้ตัดสินใจส่งจอห์นนี่ อีแวนลงสนามเป็นตัวจริงนะคะ ก็สำหรับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮาก บางคนอาจจะงงว่าแล้วทำไมแอดถึงไม่แปลเอาไว้ตั้งแต่ข่าวแรกเลยล่ะ เพราะมันก็มีบทสัมภาษณ์ของเทนฮากไม่ใช่หรอ ก็ต้องบอกว่าข่าวเนี่ยมันไม่มาพร้อมกันนะคะ มันมาทีละข่าวทีละข่าวนะ แอดมินก็เลยแปลพร้อมกันไม่ได้นะคะ ตอนที่แปลข่าวแรกเสร็จข่าวนี้มันก็เพิ่งมานะคะ แล้วพอดีก็อยากจะรู้พอดีว่า เพราะอะไรทำไมจอห์นนี่ อีแวนถึงได้ลงสนามเป็นตัวจริง ซึ่งทางเอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้แล้วนะคะว่าเพราะอะไร โดยเอริกเทนฮากเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่มีทางเลือกอะไรสักเท่าไหร่นะ ลิซานโดมาร์ติเนสมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกคน จริงๆเขามีปัญหาเกี่ยวกับสภาพความฟิตตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วนะ แต่เขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือทีมมาตลอด แต่เกมนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เขาจะต้องพัก ซึ่งเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะในก่อนหน้านี้ แต่ผมก็จะไม่อ้างเรื่องเหล่านั้นหรอก มันเป็นความรับผิดชอบของผม ผมจะต้องรับผิดชอบกับหน้าที่นี้ รับผิดชอบกับนักเตะทุกๆคน อาการบาดเจ็บนักเตะเนี่ยทุกๆทีมมันก็ล้วนแต่มีปัญหากันทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องดิ้นรน เราจะทำยังไงได้ล่ะที่จะให้เรานั้นได้สามแต้ม มันเป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า และนั่นแหละคือสิ่งที่ผมจำเป็นจะต้องตัดสินใจส่งจอห์นนี่ อีแวนลงสนามตั้งแต่เริ่มเกม เทนฮากก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็สรุปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยเจ็บนะคะ เทนฮากก็เลยจัดการส่งจอห์นนี่อีแวนลงสนามแทนนะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปแอดขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ